อันนี้ normal speed นะครับ นี่ครับนี่ความเร็วปกตินะครับ มาดูความเร็วที่ ไอ over speed คือความเร็วเกินกว่าอัตราที่เรากำหนดนะครับผม นี่ครับผมมันก็จะมีการแจ้งเตือน เสียง buzzer นะครับผม สวัสดีครับผมมาพบผมนะ WasanDIY เช่นเคยนะครับผมวันนี้เป็น mini project นะครับผมเครื่องตรวจวัดความเร็วนะครับผม ซึ่งตัวนี้ ทำการ calibrate เพื่อตรวจวัดความเร็ววัตถุนะครับสามารถนำไปต่อยอดในการตรวจวัดความเร็วพวกรถจักรยานยนต์รถยนต์ครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการ calibrate หน้างานนะครับผม หลักๆก็จะมีตัว IR sensor นะครับ2ตัวนะครับผมแต่ถ้าเอาไปใช้งานจริงนะครับควรที่จะเปลี่ยนเป็น IR proximity sensor ที่เป็น เซนเซอร์ที่มีตัว reflect นะครับผมในการสะท้อนแสงแล้วก็ ทำการ calibrate ระยะนะครับผมแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยควรอยู่ในระยะประมาณเท่าไหร่นะครับผม เราก็จะมีการ calibrate นะครับผมเพื่อที่จะเอามาอ้างอิง ซึ่งการคำนวณคือเซนเซอร์1เซนเซอร์2นะถ้ามีการ detect เซนเซอร์1เรามาถึงเซนเซอร์2เนี่ยมันอยู่ที่ระยะกี่ millisec นะครับผมเอามาคำนวณเป็นเวลานะครับผมออกมาแล้วก็ คำนวณออกมาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับทดสอบไปดูในการใช้ตัวนะครับกล่อง Arduino Uno R3 นะครับในการทดสอบความเร็วนะครับผมอ่ะทดสอบดูนะครับผมอันนี้ความเร็วปกตินะครับ เนี่ยประมาณ22กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับผม ซึ่งตัวนี้ถ้าผมตั้งไว้อยู่ที่ถ้าความเร็วมากกว่า60นะครับจะมีเสียง buzzer ร้องนะตึ๊ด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 แจ้งเตือนนะว่า มันจะเขียนว่าอะไรนะ over speed นะครับผมกับ normal speed เอาใหม่นะครับอันนี้ normal speed นะครับ นี่ครับนี่ความเร็วปกตินะครับ มาดูความเร็วที่ ไอ over speed คือความเร็วเกินกว่าอัตราที่เรากำหนดนะครับผม นี่ครับผมมันก็จะมีการแจ้งเตือน เสียง buzzer นะครับผมจะร้องตืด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 อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะลองใหม่นะครับ ซึ่งความเร็วนี้เราสามารถ calibrate นะครับขึ้นอยู่กับระยะของหัวเซนเซอร์นะครับผมที่เราจะเอาไปตั้งนะครับ นี่ครับผมมันมีการ detect ไม่ว่าจะเป็น1เซนเซอร์2เซนเซอร์1ก็ detect นะครับผม เซนเซอร์1เซนเซอร์2คือมันจะกลับกันนะครับผมในการ detect ถ้าตัว1เช็ค ตัวที่2เช็คต่อแสดงว่ามันจะเอาค่านี้มา คำนวณนะครับผมระหว่างเซนเซอร์1เซนเซอร์2ถ้าเซนเซอร์2เจอก่อนแล้วมาเป็นเซนเซอร์3ก็จะเอาเซนเซอร์2กับเซนเซอร์2เซนเซอร์1มาคำนวณครับเพื่อที่จะเอาค่าออกมาไอ้คำนวณออกมาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทดสอบใหม่นะครับผม ในความเร็วปกตินะครับ 25.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วครับ ช้าๆนะครับผมตอนนี้ประมาณ9กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วๆนะครับ ครับผมวันนี้
นิดนึง นิดนึง